ตำรวจก็เป็นโรงพยาบาลที่สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะมีสามกองบังคับการแล้วก็ยี่สิบสามหน่วยงาน วิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเรามุ่งเน้นเรื่องการให้บริการนะฮะให้ประทับใจประชาชนตลอดจนผู้มาใช้บริการทั่วๆไป ต้องเน้นเรื่องวิทยาการที่ทันสมัยก้าวหน้าแล้วก็การรักษาที่ได้มาตรฐานปลอดภัยนะฮะ พันธกิจหลักของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีอยู่สี่ด้านนะฮะคือประการที่หนึ่งก็ให้บริการรักษาพยาบาลทั่วๆไปอันที่สองก็ทำหน้าที่ผลิตบุคลากรทางด้านการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่ทั่วไปทางด้านการแพทย์อันที่สามก็ให้บริการทางด้านนิติเวชหมายถึงการตรวจชันสูตรศพนะหาสาเหตุของการตายที่ผิดธรรมชาติแล้วอันที่สี่ก็เป็นการอำนวยการร่วม ในงานต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะเช่นการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หรือออกหน่วยตามเสด็จต่างๆนะฮะ สำหรับยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลก็มียุทธศาสตร์ตั้งยุทธศาสตร์ตามภารกิจตามพันธกิจทั้งสี่ด้านนะฮะอันที่หนึ่งก็คือเน้นเรื่องการรักษาพยาบาลอันนี้โรงพยาบาลเราก็จะปรับปรุงการบริการให้ได้มาตรฐานให้มีความปลอดภัยนะให้มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ ส่วนยุทธศาสตร์ที่สองก็รองรับเรื่องการผลิตแพทย์กับพยาบาลซึ่งเราก็มีวิทยาลัยพยาบาลรองรับแล้วในอนาคตวิทยาลัยพยาบาลก็อาจจะไปเปลี่ยนเป็นวิทยาลัยเพื่อการผลิตแพทย์ด้วยเพราะว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีโครงการที่จะผลิตแพทย์ในสองปีข้างหน้านะฮะโดยจะเริ่มต้นผลิตปีละสิบหกคนอันนี้ก็จะไปรองรับกับความต้องการแพทย์ของประเทศชาตินะฮะ ภารกิจที่สามก็คือการตรวจทางด้านนิติเวชวิทยาอันนี้เราก็เน้นยุทธศาสตร์เรื่องความเป็นเลิศเพราะว่า ด้านนิติเวชเนี่ยโรงพยาบาลตำรวจจะได้เปรียบกับโรงพยาบาลอื่นๆอยู่แล้วนะฮะก็คือ ผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วก็มีปัญหาเนี่ยก็จะถูกส่งเข้ามาตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจซะเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้เราก็ได้พัฒนาจนกระทั่ง กองบังคับการนิติเวชของเราเนี่ยได้เป็น Excellence Center ทางด้านนิติเวชแล้วนะฮะ ส่วนภารกิจที่สี่อันนี้เราก็ตอบสนองนโยบายของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่อย่างเป็นระยะและก็ต่อเนื่องนะครับ การพัฒนาตามยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเนี่ยเราเน้นเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพของการให้บริการเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโครงการใหม่ๆมากมายที่จะเน้นให้ การรักษาพยาบาลมีคุณภาพมาตรฐานมีความปลอดภัยแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองเวลามาก
จากนโยบายปฏิรูประบบราชการที่มุ่งเป้าหมายในการอำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการของประชาชนเป็นหลักโดยมุ่งเน้นการลดกระบวนการและขั้นตอนการปฏิบัติงานให้สั้นที่สุดจึงนำมาสู่การพัฒนาคุณภาพการให้บริการผ่าตัดผู้ป่วยนอกในรูปแบบ One Stop Service ที่สะดวกรวดเร็วและถูกต้องในแบบเดิมเมื่อแพทย์นัดผู้ป่วยนอกผ่าตัดพยาบาลจากห้องตรวจโรคศัลยกรรมจะเป็นผู้แนะนำการปฏิบัติตัวก่อนผ่าตัดเช่นการงดอาหารและน้ำและในวันมาผ่าตัดต้องไปรับผลเลือดทางห้องปฏิบัติการที่ตึกอำนวยการชั้นสองหรือต้องไปขอฟิล์มเอ็กซเรย์ที่ตึกเฉลิมพระเกียรติราชินีชั้นสองเพื่อใช้ประกอบการทำผ่าตัดซึ่งผู้ป่วยต้องดำเนินการเองใช้เวลาเกือบ สี่สิบ นาทีนอกจากนี้ยังมีปัญหาของการซื้อยาหลังจากผ่าตัดซึ่งต้องรอนานกว่า สอง ชั่วโมงและเมื่อได้รับยาและชำระค่าผ่าตัดแล้วต้องนำกลับมาให้เจ้าหน้าที่พยาบาลห้องผ่าตัดตรวจสอบและแนะนำการรับประทานยาก่อนรับผู้ป่วยกลับบ้านทำให้ผู้รับบริการต้องเสียเวลาเดินย้อนไปมา สำหรับในระบบใหม่หรือระบบ One Stop Service นั้นห้องผ่าตัดใช้ระบบการบริหารจัดการโดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์มีการเตรียมแฟ้มเวชระเบียนเตรียมผลเลือดเตรียมฟิล์มเอ็กซเรย์มีการโทรศัพท์ไปเยี่ยมเพื่อประเมินความเข้าใจและนัดหมายเวลาที่แน่นอนอีกครั้งก่อนวันผ่าตัดหนึ่งวันในวันผ่าตัดเมื่อผู้ป่วยเดินทางมาจากบ้านมาถึงห้องผ่าตัดตามเวลาที่นัดหมายเมื่อยื่นใบนัดซักประวัติเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดผ่าตัดขณะรอเข้าห้องผ่าตัดแพทย์จะสั่งยาให้ก่อนพยาบาลห้องผ่าตัดจะให้พนักงานไปซื้อยาและชำระค่าผ่าตัดให้เมื่อผ่าตัดเสร็จผู้ป่วยก็สามารถกลับไปพักผ่อนที่บ้านด้วยการประกันเวลาตั้งแต่นัดหมายจนกระทั่งกลับบ้านเพียงสองชั่วโมงเท่านั้นสามารถลดระยะเวลาและขั้นตอนต่างๆรวมถึงการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยหรือญาติได้เป็นอย่างดี
ห้องผ่าตัดศัลยกรรมทั่วไปของเราเนี่ยนะคะมีทั้งหมดหกระบบค่ะเราพบว่าในแต่ละปีเนี่ยมีผู้ป่วยนอกมาใช้บริการถึงเกือบ หนึ่งพัน รายนะคะเราพบว่าผู้ป่วยนอกที่มารับการบริการผ่าตัดในอดีตทุกคนต้องดำเนินการด้วยตัวของตัวเองเองนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้เราได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นระบบของผ่าตัดเบ็ดเสร็จณจุดเดียวหรือ one stop service ว่า ในตอนเย็นของวันก่อนผ่าตัดเนี่ยเราจะมีการโทรศัพท์นัดหมายเพื่อบอกเวลาเขาที่ชัดเจนว่าให้คุณมาเวลานี้มาเวลานี้ เมื่อมาถึงห้องผ่าตัดยื่นใบนัด กระบวนการการบริหารจัดการของห้องผ่าตัดก็จะเริ่มต้นขึ้น คุณหมอมาดูคนไข้นะคะก็สั่งยาให้เมื่อคนไข้เข้าไปผ่าตัด คนงานของเราก็จะไป ซื้อยาให้นะคะ เมื่อผ่าตัดเสร็จกลับออกมาเราดูแล้วไม่มีพบภาวะแทรกซ้อนเนี่ยเขาก็สามารถกลับบ้านได้เลยซึ่งเราประกันเวลาไว้เนี่ยสองชั่วโมงนะคะ
จากนวัตกรรมการให้บริการดังกล่าว สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ หรือกพร จึงตัดสินให้โรงพยาบาลตำรวจได้รับรางวัลคุณภาพการให้บริการประชาชน รางวัลชมเชย ประเภทนวัตกรรมการให้บริการ สำหรับกระบวนงานการพัฒนาระบบบริการผ่าตัดผู้ป่วยนอกแบบเบ็ดเสร็จ ณ จุดเดียว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมา
ครับ และก็จากผลงานอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหนทางที่เราจะจัดทำโครงการแบบนี้ขึ้นมาอีกหลายๆแห่งหลายๆจุดนะฮะ อย่างเช่นที่ห้องผู้ป่วยนอกเอง หรือว่าในห้องผ่าตัดอื่นๆนะหรือในผู้ป่วยในอื่นๆเนี่ยตอนนี้เราก็เร่งจัดทำโครงการ One Stop Service แม้กระทั่งการตรวจสุขภาพร่างกายเราก็มีโครงการ One Stop Service ให้แล้วนะครับ
ซึ่งจากการได้รับรางวัลดังกล่าว เป็นเสมือนข้อยืนยันที่ว่า โรงพยาบาลตำรวจได้มุ่งเน้นการพัฒนา ทั้งองค์กร บุคลากร และกระบวนการทำงานอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อการนำสิ่งที่ดีที่สุดมาสู่การให้บริการประชาชนต่อไป